ตั้งแต่แต่งกันมาวันแรกที่มาอยู่นำกัน ชีวิตบ่เคยสบาย ชีวิตบ่เคยสบาย กินอดๆอยากๆ เนื่องจากว่าฐานะครอบครัวบ่ดี ฐานะครอบครัวบ่ดีหนึ่งก็คือความขยันก็บ่เท่าใด เออ หาวันนี้กินสองสามวันค่อยค่อยหาใหม่ ผัวจะเป็นลักษณะนี้ ผัวเป็นลักษณะบ่เป็นคนขยันซะ เว้าง่ายง่ายเว้าให้เข้าใจง่ายง่ายบ่เป็นคนขยัน อืม แล้วก็จั่งใดอะ พอมีครอบครัวแล้วก็พอมีลูกมีหยังมันก็ยิ่งแบบว่าภาระมันหลาย เออ ภาระมันหลายแล้วบัดนี้หาหาบ่หาบ่ อ่า กุ้มปากเจ้าของ เว้าง่ายง่ายซะ เลี้ยงครอบครัวบ่รอด ส่วนตัวเมียก็เริ่มใจถอดแบบแบบแบบใจท้อถอยถอดใจบ่อยากไปต่อจั่งซี้นะ โอ๊ย ชีวิตมันคือลำบากแท้ เบิ่งครอบครัวคนอื่นก็คือจั่งเขาพออยู่พอกินก็คือว่าฐานะก็ถือว่านับวันพัดนับวันมีความอ่ามีแต่ความเจริญขึ้นจั่งซี้นะ ฐานะดีขึ้นเว้าง่ายง่าย อ่า ในด้านเมียก็คือแบบว่ามันถอดใจเนาะ มันมันถอดใจแล้วก็บ่ไหวกับอ่าชีวิต กับการอ่าภาระในครอบครัวมากมายขนาดนี้เนาะ ส่วนผัวนั่นก็คือจั่งกับคนแบบว่า แบบว่า เออ จั่งใดอะ บ่เดือดบ่ร้อน บ่กระตือรือร้นจั่งซี้นะ บ่อยากได้อยากดี คันเว้าเรื่อง โอ๊ย ยุงกัด คันเว้าเรื่องภาษาบ้านเราก็คือว่าบ่อยากได้อยากดี เป็นคนขี้คร้านลักษณะนี้ เมียก็ โอ้ ไปต่อบ่ไหว ไปต่อบ่ไหวแล้ว แล้วก็ร่วมด้วยคือเมียนั่นก็มี อ่า จั่งใดล่ะ มีหนุ่มมาพูดคุยมาจีบ เออ มีมีหนุ่มมามาพูดคุย ฐานะดี หนุ่มคนนั้นฐานะดีแล้วก็อ่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นสิ่งเนี้ยเฮ็ดให้เมียน่ะแบบว่า เอ่อ อยาก อยากออกจากจุดแย่แย่ตรงนี้ว่าซั้นเถาะ เอาง่ายง่ายคือแบบ อ่า สิถิ้มครอบครัวหนีนั่นนะ ในระดับหนึ่งสิถิ้มครอบครัวถิ้มความลำบากไปอยู่กับคนใหม่ที่ที่อ่าอนาคตสดใสกว่า เพราะว่าคนที่มาอ่าจีบมาไอ้เกี่ยวพันนี่คือฐานะดี แล้วก็สำคัญก็คือว่าเป็นคนโสดเสียด้วย อืม เป็นคนโสดเสียด้วย เขาก็บอกว่าเขาเลิกกับเมียแล้วจั่งซี้เนาะ เขาโสด เออ แล้วทีนี้เมียนั่นก็ก็อ่าจั่งใดอะ แอบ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 คบกันว่าซั้นเถาะ แอบแอบคบกันหรือสิเว้าให้เข้าใจง่ายก็คืออ่าเป็นกิ๊กกันว่าซั้นเถาะ กิ๊กกันอยู่ ณ ตอนนี้ คือปัญหาครอบครัวเนาะ พอพอแบบว่าครอบครัวเรามันบ่เพียงพอ เออ มันขากเขินจั่งซี้ มันจะมีปัญหา มีปากเสียง อ่า มีเรื่องให้ทะเลาะอยู่ตลอดเวลาในครอบครัวน่ะ อ่า ในด้านที่ว่าจิตใจเมียก็เริ่มเอือมระอามากยิ่งขึ้นกับตัวผัวแล้วก็ปัญหาอ่าหลายหลายอย่างในครอบครัว แล้วก็ภาระที่ต้องแบกรับ เอ่อ ภาระนั่นก็คือหมายถึงลูกเจ้าของนั่นล่ะ แล้วทีนี้เมียก็เลยตัดสินใจ อ่า ตัดสินใจไปอยู่กับคนใหม่ หอบผ้าเก็บผ้าเก็บหยังไปแบบชนิดที่ผัวบ่รู้นั่นล่ะ ออกจากบ้านไป เออ ส่วนลูกก็ ก็วัยแบบเขากำลัง อ่า ไป เขากำลังเรียนเนาะ อืม ลูกกลับมาจากโรงเรียนก็บ่เห็นแม่ก็ถามพ่อว่า อ้าว แม่ อั่น พ่อแม่ไปไส จั่งซี้นะ คือ คือ คือแบบว่าเป็นปกติของเด็ก ถ้าคนใดคนหนึ่งในบ้านบ่อยู่จั่งซี้ เขากลับมาเขาบ่เห็นเขาก็จะถามเนาะ ถามถึงว่า เออ พ่อบ่อยู่ก็จะถามถึง แม่บ่อยู่ก็ถามถึงจั่งซี้นะ คือวัยเด็ก อ่า สำหรับเขาก็คือว่าไปไสคือความสงสัยนั่นน่ะ ถามว่าแม่ไปไส พ่อก็ว่า อ้าว บ่รู้ พ่อกลับมาจากทำงานพ่อก็บ่เห็นจั่งซี้ เออ บ่เห็นแม่ อ่า ตั้งแต่เช้าแล้วจั่งซี้นะ ไปแต่เช้าก็ยังบ่ทันกลับอยู่ ลูกก็เลยว่า เออ แม่ไปไสน้อ ปกติแม่บ่เคยออกจากบ้าน เออ แม่บ่ค่อยได้ไปไส คือคนที่ไปทำงาน คนที่แบบเป็นหลักหลักอะ ทำงานหลักหลักคือพ่อจั่งซี้นะ ไปบ้าง อ่า บ่ แต่บ่บ่อยครั้ง บัดนี้ค่ำแล้วก็บ่เห็นกลับมา ค่ำแล้วก็บ่เห็นกลับมา ก็คือความสงสัยของเด็กของลูกเนาะ มันก็ถามแล้วถามอีก บัดนี้พ่อก็เลย เออ เดี๋ยวพ่อจะไปถามเบิ่งบ้านข้างข้างว่า เอ่อ เขาเห็นว่าแม่ไปไสบ่หรืออิหยังจั่งซี้นะ แม่ได้สั่งความไว้บ่เวลาออกจากบ้านจั่งซี้แหม เวลาไป ไปธุระหรืออิหยังจั่งซี้ ก็ไปถามเพื่อนบ้านว่าเห็นเมียบ่จั่งซี้นะ เออ ว่าเห็นเมียข้อยบ่ เออ จักเพิ่นไปไสแต่เช้าแล้ว หาก็บ่เห็นกลับมาอยู่ปานนี้ ค่ำมืดแล้วจั่งซี้นะ ด้วยความเป็นห่วงด้วย บัดนี้ อ่า คนบ้านใกล้ ใกล้เคียงเขาก็ว่า เออ เห็นเมียเจ้านั่นถือถุงพะรุงพะรังไป ขึ้นรถไป จักมันไปไสรถกระบะแต่เช้าพู้นเดะ ก็คิดว่า เอ่อ ไปธุระตัวเมืองหรือจั่งใดก็บ่ได้ถามเดะ แต่เห็นแต่ไปว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็บ่เห็นคนมารับหน้าตาเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ บ่เห็นคนมารับเพราะว่าเขาบ่ได้ลงมาจากรถ เออ ส่วนเมียน่ะก็ขึ้น ขึ้นรถไปก็ ก็แต่เช้าแล้วเดะ ยังบ่ทันกลับอยู่ติจั่งซี้นะ เพื่อนบ้านก็คิดว่าแม่น เอ่อ ไปธุระในตัวเมืองหรือว่าบ่สบายบ่ไปหาหมอ แต่ก็เห็นอยู่ว่าหอบผ้า หอบ หอบถุงผ้า เอ่อ ที่เพิ่นเอาไปนำน่ะ บัดนี้ไปไสน้อ ผัวก็ว่าคือบ่บอก บ่ บ่บอก บ่ได้บอกไผจั่งซี้เนาะ บัดนี้โทรศัพท์เมียก็บ่มีโทรศัพท์ อ่า ซึ่งฐานะบ่ดีก็สิใช้โทรศัพท์มันก็บ่ได้ใช้อยู่แล้วแม่นบ่ มันก็สิถามว่ามัน มันก็บ่มีแนวที่จำเป็นที่ต้องใช้ ฐานะก็บ่ดี สิไปหาเงินไสเติมโทร นู่นนี่นั่นมันหลายอย่าง แล้วก็บ่มีโทรศัพท์ สรุป บัดนี้ผัวก็มีความกังวลว่า อ้อ ไปไสน้อ เออ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีปากเสียงกันอยู่เนาะ เออ มีปากเสียงกันอยู่ เมียก็บอก อั่น แค่ว่าเบื่อ บ่อยากอยู่ บ่อยู่จุดนี้ บ่อยากอยู่กับความลำบากแบบนี้อีกต่อไปจั่งซี้นะ เมียก็เว้าแค่นี้ แต่บ่คิดว่า อ่า ผัวบ่คิดว่าเมียจะไปจริงจริง อืม แล้วบัดนี้ก็วันหนึ่งผ่านไป ยามเช้าก็หวังว่าเมียจะกลับมา เออ หวังว่าเมียจะกลับมา แล้วบัดนี้ อ่า ผ่านไปวันที่สอง เออ เมียก็ยังบ่ทันได้กลับมาอยู่ ผ่านไปวันที่สอง ก็ อ่า เห็น คนรู้จักกัน เขาก็เอากระดาษน้อยๆมาดีให้ว่าเออนี่เมียจะฝากนี่มาให้ว่าซั่นเมียจะฝากนี่มาให้แต่ก็บ่ฮู้ว่าหยังดอกเห็นเพิ่นอยู่ตลาดเขาว่าเนาะเห็นเพิ่นอยู่ตลาดว่าฝากให้ผัวข้อยแหน่ว่าซั่นผัวก็เอามาอ่านเนาะก็เอาเอากระดาษจากเพื่อนบ้านมามาอ่านเออเพิ่นก็เขียนมาในหั้นนั่นบอกว่าเออเพิ่นจะไปเริ่มต้นใหม่เพิ่นจะไปเริ่มต้นใหม่บ่ต้องบ่ต้องตามหาหรือบ่ต้องอ่ากังวลใจหยังก็คือว่าก็ลักษณะว่าต่างคนต่างไปเลือกเส้นทางของไผของมันคือว่าบ่อยากอยู่จุดนี้บ่อยากอยู่กับความลำบากอีกต่อไปแล้วจั่งซี้นะเออก็คือว่าเลือกเส้นทางใหม่จะไปอยู่กับคนใหม่แล้วบอกแค่นี้บอกผัวแค่นี้เออแล้วก็บ่ได้บอกว่าพิกัดอิหยังอยู่ไสผัวก็อ่านแล้วก็แบบน้ำตาซึมเนาะด้วยความที่ว่าลูกก็น้อยๆลูกก็น้อยๆบาดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อเมียก็ไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้สิเลี้ยงลูกจั่งใดจั่งซี้นะคนเดียวสิอยู่ไหวบ่สิไปรอดบ่จั่งซี้นะในความที่ว่านั้นก็บ่คิดบ่ฝันว่าเมียจะถิ้มหนีเออเมียจะลักหนีไปกับผู้ใหม่จั่งซี้บาดนี้ลูกก็บ่กล้าบอกลูกเออบ่กล้าบอกลูกว่าแม่นั่นเอ่อไปอยู่นำผัวใหม่ไปอยู่นำคนใหม่จักสิว่าจั่งใดคือเด็กมันยังบ่ทันได้รู้เรื่องว่าอิหยังคืออิหยังจั่งซี้นะปัญหามันเป็นปัญหาของผู้ใหญ่เนาะบาดนี้ลูกก็เที่ยวถามเออลูกก็ถามเรื่อยว่าแม่เราไปไสแม่คือบ่ทันกลับมาอยู่ก็หลายมื้อแล้วมื้อสองมื้อก็เห็นบ่เห็นจั่งซี้นะบาดนี้อ่าพ่อก็ตัดสินใจว่าเออจั่งใดก็จั่งใดเขาสิรู้บ่รู้เขาสิเข้าใจบ่เข้าใจในเหตุและผลก็ต้องบอกพ่อก็เลยบอกลูกว่าแม่น่ะเอ่อไปอยู่กับครอบครัวใหม่เออเพิ่นเพิ่นอั่นเอาผัวใหม่เออถิ้มเราไปแล้วพ่อก็ว่าเออแม่น่ะถิ้มเราไปแล้วนะลูกต่อไปนี้ก็สิมีแต่พ่อเท่านั้นที่จะอ่าดูแลลูกแต่ก็บ่ต้องบ่ต้องอ่ากังวลเออพ่อก็ให้สัญญาว่าพ่อบ่ต้องกังวลพ่อจะดูแลหรือดูแลหรือว่าเลี้ยงดูลูกให้ใหญ่ให้ให้เติบใหญ่บ่ต้องอ่าเสียใจนั่นนะบ่ต้องเสียใจบ่ต้องน้อยใจอิหยังจั่งซี้นะเออก็ให้ลูกทำหน้าที่ไปตั้งใจเรียนจั่งซี้เนาะก็คือเว้าปลอบใจลูกหั้นนะลูกก็ก็คือคือสิรู้เออลูกเพราะว่าในวัยเด็กเนาะก็คือสิรู้อยู่ก็เข้าใจแบบน้ำตาก็คลอเนาะในในเรื่องที่ว่าฟังพ่อบอกจั่งซี้นะในเรื่องราวที่พ่อพยายามจะจะสื่อสารบอกบอกลูกว่าซั้นเถาะลูกก็คลอน้ำตาบาดนี้ก็ก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่กันไปกับลูกสองคนก็หลายคนหลายเว้าเนาะบางคนก็ถามว่าเมียเจ้าไปไสเจ้าคือเห็นแต่เจ้าอยู่กับลูกอั่นสามสี่มื้อก่อนก็คือยังอยู่อยู่นำกันอยู่จั่งซี้นะชาวบ้านก็ถามเลาก็บอกว่าเออเพิ่นไปอั่นอยู่กับคนใหม่เลาก็เว้าตามความจริงว่าเออเพิ่นไปอยู่กับคนใหม่ไปอยู่กับผัวใหม่เพิ่นถิ้มไปแล้วจั่งซี้ก็อยู่กันสองคนพ่อลูกนี่ล่ะเลี้ยงดูกันไปชาวบ้านก็เกิดความสงสารเกิดความสงสารในฐานะครอบครัวก็บ่ค่อยดีจั่งซี้นะเออเขาก็หยิบยื่นมีข้าวมีน้ำมีเสื้อผ้าอ่าใหม่ใหม่จั่งซี้ก็หยิบยื่นให้แบ่งว่าซั้นเถาะเออมาให้อ่าลูกเลาก็น้อยน้อยเนาะพอได้ใช้ คือแบบว่าช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้จั่งซี้นะ ด้วยความสงสารที่ว่า อ่า ฐานะก็บ่ได้ อ่า มีอิหยังจั่งซี้นะ ก็ ก็มี อ่า ก็ให้ข้าวให้ อ่า อาหารแห้งพวกนี้เนาะ ข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ คือช่วยช่วยกันไปจั่งซี้นะ เออ ด้วยความแบบว่าเห็นใจ เห็นว่าถูก อ่า เมียถิ้มไปแล้ว ครอบครัวก็ ผู้ชายเนาะ ผู้ชายเลี้ยงลูกนี่มันก็ ถ้าฐานะเรามันบ่ บ่ มันบ่ อ่า ดี ทุกอย่างเราบ่สมบูรณ์ บ่สมบูรณ์ บ่ อ่า จั่งใดล่ะ ฐานะครอบครัวเราอะ มันลำบากเดะ เออ ลำบาก เจ้าสิไป เจ้าสิไปจ้างคนมาดูแล สิให้คนมาเลี้ยงลูกช่วยจั่งซี้มันก็บ่ได้แม่นบ่ เจ้าต้องเฮ็ดเองทุกอย่าง งานก็ต้องทำ ลูกก็ต้องเลี้ยง ทุกอย่าง อ่า ภาระมันเพิ่มพูนขึ้น อืม เดี๋ยวบัดนี้ก็ถ้าบ่เก่งจริงจริงก็ไปกันบ่รอด ก็เลี้ยงลูกบ่ไหวจั่งซี้เถาะ เออ แต่ว่า แต่ว่า อ่า เลาก็เลี้ยงลูกเลาได้เดะ เลี้ยงลูกเลาได้ เลี้ยงลูกเลาใหญ่ บัดนี้เลาก็บ่ บ่มีครอบครัวใหม่ดอก เลาก็บ่มีครอบครัวใหม่ ก็บ่คิดว่าจะเริ่มต้นกับคนใหม่ เพราะว่าเลาว่าแม่น แม่น แม่นสิเอามาใหม่ก็ย้านเขาบ่รักลูกเจ้าของ เลาว่าข้อยจักสิคิดจั่งใด ขนาดว่าแม่ของเขาจริงจริงแม่แท้แท้มันยังถิ้มลูกไป เลาว่า บ่แม่นว่าเว้า อ่า ให้ร้ายลูก ให้ร้ายเมีย แต่ว่ามันก็เป็นความจริง แม้แต่แม่แท้แท้ก็ยังถิ้มลูกได้ แล้วคิดว่าคนอื่นเขาสิรับได้บ่ เขาสิรักลูกเราส่ำใด ถ้าคิดมีใหม่นะ อันนี้ความคิดของเลาเดะ เออ เลาก็เลยตัดสินใจอยู่กับลูก เออ ถ้าสิมีใหม่ก็พู้นล่ะ รอว่าลูกมีครอบครัวเขาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง คือแบบเขาเอาตัวรอดได้ อ่า จั่งสิคิดใหม่มีใหม่ จั่งสิเริ่มต้นใหม่ถ้าเกิดมีโอกาส เลาก็ว่าเนาะ อันความเป็นจริงก็ ก็ ก็ถูกต้องเดะ เลาคิดแบบนี้ถูก เออ อ่า มันก็บ่แม่นว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงหรือพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะแย่เสมอไป บางครั้งบางทีก็มีคนดีอยู่ แต่บางครั้งบางทีถ้าเราโชคร้ายมันก็ยิ่งซ้ำเติมตัวเองเข้าไปอีก แล้วก็ยิ่งเป็นปมในใจของลูกเราอีกจั่งซี้นะ อั่น ส่วนที่เลาคิดก็ดี แต่เพราะว่าถ้าเลารับผิดชอบเมียบ่อยู่แล้วจั่งซี้เลาก็ดีขึ้น ทุกอย่างการงานเลาก็ขยันขึ้น เออ ฐานะครอบครัวก็ ก็พอที่แบบเลี้ยงลูกได้นั่นแหละ เออ บ่ได้ดีอิหยังมากมาย ส่วนหนึ่งก็เพื่อนบ้านหยิบยื่นให้บ้างจั่งซี้ แต่ในความคิดของเลาเนาะ เลาว่าเออ อยู่กับลูกเลี้ยงลูกให้โตก่อน บ่อยากปวดสมอง เพราะว่าถ้ามีปัญหาในเรื่องคนกลางน่ะ ถ้ามีใหม่อะมันก็ลำบากอยู่แล้วแม่นบ่ หลายหลายคนถ้าไผที่มีครอบครัวที่แตกแยกแล้วเริ่มใหม่อะ จะเข้าใจอะว่า ว่า อ่า ปัญหา ปัญหาในเนี่ยมัน มันจะเกิดขึ้นแบบใด เออ บ่ต้องอธิบายก็คือเข้าใจแหละ พูคิดว่าคุคนเข้าใจถ้าเกิดมีปัญหาแบบนี้เนาะ แล้วก็เลาก็อยู่กับลูก ใช้ชีวิตอยู่จนลูกโต จน จนลูกเลาเรียนจบพู้นล่ะ เออ ลูกเรียนจบก็บ่ได้สูงมาก จบแค่ ม. หก ได้ทำงานทำการ เออ แต่เลาก็ยังอยู่คนเดียว เลี้ยงดูลูกแบบว่า เออ ก็ใน ใน ในแบบว่าในความเป็นชายเนาะ ความผู้ชายเนาะ ถือว่าเก่ง ถือว่าเก่งที่ว่าเลี้ยงลูกได้ บางคนนี่ก็ ไปบ่รอด อืม ไปบ่รอดแล้วก็หาเอาคนใหม่ เกิดปัญหาขึ้นมา เออ เขาบ่ฮักลูกเจ้าของ มีปากเสียง มีเรื่องมีราว บางครั้งบางทีก็ลูกเบื่อ เออ หนีเตลิดเปิดเปิงไป แยกแตกสลุบผุพายไปก็หลายเด้พี่น้องเอ้ย เรื่องปัญหาครอบครัวนี่ล่ะคือแบบ โอ้ย พูจะเว้าอยู่ตลอดว่าเรื่องปัญหาครอบครัวนี่คือแบบปัญหาโลกแตก แต่ว่าก็ชีวิตของเมียเนาะ หลังที่แบบไปอยู่กับคนใหม่ก็บ่ฮู้ว่าชีวิตดีขึ้นบ่ ราบรื่นบ่ อยู่จั่งใด หรือเขาถิ่มหรือเขาไล่หนีก็บ่ฮู้ อ่า เพราะว่าลาวก็บ่ได้เล่าถึงตอนที่ว่า อ่า ชีวิตของเมียลาวท่อนต่อไป เพราะลาวบ่เห็นน่ะนะ เออ ก็ตัดขาดกันไปเลย จักไปอยู่ไส จักมีชีวิตอยู่บ่จั่งซี้นะ เออ แต่ว่าสำหรับชีวิตลาวก็ผ่านมาได้ ผ่านมาได้ แล้วก็ลูกก็ อ่า เขาพยายาม เขาก็มีความสามารถ เอ่อ เลี้ยงดูตัวเองได้ ก็เบิด ก็เบิดห่วงไปจั่งซี้เนาะ แต่ว่าลาวก็บ่ได้คิดมีใหม่ดอก อืม ก็ชื่นชมนะ ชื่นชมสำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เก่ง ต้องเก่งจริงๆอะ สำหรับผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงอะ เขา เขาก็สิมีความแบบว่าจั่งใด อ่า ความเข้าอกเข้าใจในลูกมากกว่า แต่ว่าผู้ชายนี่ก็จะความเข้าอกเข้าใจในลูกมันค่อนข้างที่จะบ่ค่อย บ่ค่อยลึกซึ้ง โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่น อืม ผู้ชายนี่สิบ่ค่อยนั่นละเอียดละออคือผู้หญิงเนาะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ โดยเฉพาะลูกลาวก็เป็นผู้หญิงพร้อมจั่งซี้นะ ลาวก็ผ่านมาได้ ชีวิตลาวก็ผ่าน อ่า จุดที่แย่ๆมาได้จั่งซี้นะ ทุกคน อ่า เรื่องราวนี้ก็จบประมาณนี้เนาะ ก็ปัญหาครอบครัวจะถามว่าผู้หญิงบ่ดีหรือชายบ่ดี อันนี้ก็จักสิตอบจั่งใดพี่น้อง <laughs> ผู้เล่านี่ก็จักสิตอบจั่งใด อ่า มันก็ มันก็มีเหตุและผลในเรื่องของ ของครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นจั่งไป ผู้ไป แล้วก็ผู้อยู่ก็ต้องรับกรรม ก็คือว่ารับ อ่า ภาระต่อไปจั่งซี้เนาะ เออ ประมาณนั้นทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ อ่า คอยให้กำลังใจกันเสมอมาเนาะ ใครมีความเห็นที่คิดต่างก็สามารถคอมเมนต์มาคุยพูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเด้อที่ อ่า กดไลค์ให้ กด Subscribe ให้เป็นกำลังช่อง อ่า กำลังใจช่องเล็กๆของผู้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ